เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน กระผมนายยศกร นนสินชัย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนอนุบาลสมุทรสาคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ขอนำเสนอสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ตามแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องการเดินทางของอาหารในระบบย่อยอาหารดังนี้ครับ วิทยาศาสตร์ชีวภาพว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของระบบต่างๆของมนุษย์ เป็นมาตรฐานการเรียนรู้ที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะระบบย่อยอาหาร ซึ่งเป็นระบบที่สำคัญต่อการดูแลสุขภาพของตนเอง ดังนั้นการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของระบบย่อยอาหาร รวมไปถึงการดูดซึมสารอาหารนั้น จึงเป็นพื้นฐานของนักเรียนที่จะต้องเรียนรู้อย่างเข้าใจ และสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนั้น เพื่อให้นักเรียนเข้าใจ และสามารถบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารได้ รวมไปถึงการอธิบายการย่อยและการดูดซึมสารอาหารนั้นจำเป็นต้องเรียนรู้ผ่านแบบจำลองอวัยวะในระบบย่อยอาหาร เพื่อให้นักเรียนเข้าใจ และเกิดองค์ความรู้ที่เป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จากกิจกรรมการเรียนรู้ในปีการศึกษาที่ผ่านๆมา แม้ว่านักเรียนจะเกิดองค์ความรู้เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร สามารถบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารจากแบบจำลองได้ แต่นักเรียนยังไม่สามารถอธิบายการย่อยและการดูดซึมอาหารจากอาหารที่นักเรียนรับประทานในชีวิตประจำวันได้อย่างชัดเจน ซึ่งส่งผลให้นักเรียนบางส่วน ขาดความตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลระบบย่อยอาหาร ไม่สามารถบอกแนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานเป็นปกติได้ ซึ่งคุณลักษณะดังกล่าว นับว่าเป็นตัวชี้วัดปลายทางที่สำคัญที่ต้องเกิดกับนักเรียนทุกคน เนื่องจากการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เป็นพื้นฐานสำคัญในการมีคุณภาพที่ดีของมนุษย์ ในการนี้กระผมจึงได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ที่จะสามารถเข้าถึงบริบทของนักเรียนทุกคน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเป็นส่วนช่วยในการสร้างสื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจ รวมกับการจัดรูปแบบการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้จากประสบการณ์จริง ในรูปแบบ Active Learning โดยได้นำความรู้จากการเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา โดยรูปแบบ Active Learning โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และได้มีโอกาสนำตัวอย่างการจัดการเรียนรู้ และผลงานนวัตกรรมนักเรียน เข้าร่วมจัดแสดงในงานนิทรรศการ พลิกโฉมโรงเรียน สร้างต้นแบบนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียน แบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี พาธ ไฟว์ Step ณ หอประชุมคุรุสภา และได้เผยแพร่ผลงานในรายการโทรทัศน์ มองมุมใหม่ ไฟว์ Focus ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า นับว่าเป็นประสบการณ์ที่สำคัญที่กระผมได้นำมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีของครูผู้สอน ที่เกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ การเข้าร่วมพัฒนาตนเอง และการเป็นวิทยากรในการอบรมต่างๆ ด้านการสร้างสื่อเทคโนโลยี มาใช้ต่อยอดสู่การออกแบบการเรียนรู้จริงกับนักเรียน ในรูปแบบที่น่าสนใจ เหมาะสมตามวัยและบริบทของห้องเรียน โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถรวบรวมข้อมูล เพื่อระบุหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร เพื่อให้นักเรียนสามารถจัดกระทำข้อมูลและสื่อความหมาย เกี่ยวกับกระบวนการในการย่อยอาหารและการดูดซึมอาหารจากแบบจำลองได้ สุดท้ายเพื่อให้นักเรียนเกิดความตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานเป็นปกติ โดยเหตุนี้กระผมจึงออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี พาธ ไฟว์ Step รวมกับสื่อการเรียนรู้แบบจำลองอาหาร แบบจำลองระบบย่อยอาหาร ร่วมกับสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียนรู้เรื่องการเดินทางของอาหารในระบบย่อยอาหาร ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลสมุทรสาคร สอง จัดทำแผนจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในรูปแบบ Active Learning โดยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี พาธ ไฟว์ Step ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง Gathering ขั้นสังเกตและรวบรวมข้อมูล ขั้นที่ สอง Processing ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ ขั้นที่ สาม Applying and Constructing the Knowledge ขั้นปฏิบัติและสรุปหลังการปฏิบัติ ขั้นที่ สี่ Applying and Communication Skill ขั้นสื่อสารและนำเสนอ ขั้นสุดท้ายขั้นที่ ห้า Self Regulating ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ สาม คุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อร่วมกันให้ข้อเสนอแนะ และเติมเต็มแผนจัดการเรียนรู้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น สี่ กระผมนำแผนการจัดการเรียนรู้มาปรับปรุง แก้ไขตามคำแนะนำของคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ห้า นำแผนการจัดการเรียนรู้จัดกิจกรรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน หก บันทึกผลการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และสะท้อนผลการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทราบ เพื่อเป็นข้อมูลย้อนกลับให้นักเรียนนำไปปรับปรุงและพัฒนาการเรียนรู้ของตนเอง การที่นักเรียนเกิดองค์ความรู้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนั้น นักเรียนจะเกิดความเข้าใจที่คงทน สามารถบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหาร เกิดกระบวนการ เกิดทักษะ เกิดความตระหนัก และเห็นคุณค่าความสำคัญในการดูแลตนเอง สามารถนำความรู้ของตัวเองไปต่อยอดใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม เพราะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือการนำความรู้จากประสบการณ์ การศึกษาค้นคว้าและการทดลอง มาเป็นองค์ความรู้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ และส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจตนเอง และการดูแลตนเองอย่างเหมาะสม เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญให้กับผมจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้อย่างเต็มความสามารถ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ บนพื้นฐานกรอบแนวคิด เรียนดีมีความสุข และเติบโตเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอบคุณครับ